เออเนี่ยผมเอาคนไปให้ นี่ไปโม่มาเองเหรอภาษา งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวปอสั่งให้พี่แล้วกัน
ได้ได้เดี๋ยวผมรับ
เยี่ยมเลยครับ
ตัวไข่เค็มครับเราก็เลยนำมาผสมกันเพื่อให้เป็น
พริกเผากล้วยย่างรสถิ่นจากจังหวัดพิษณุโลกของเรานั่นเอง
ก็ผมเองในฐานะที่เคยอยู่ที่กรมสรรพสามิตวันนี้กรมสรรพสามิตเป็นพันธมิตร ที่สำคัญในการที่จะช่วยส่งเสริมให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนด้วยภาษีสรรพสามิตนะครับ ให้กรมสรรพสามิตเนี่ยเข้าไปช่วยให้ชาวบ้านที่เขาทำเกี่ยวกับสุราชุมชนนะครับให้เขาสามารถเติบโตได้โดยการที่เขาคำนึงถึงคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลที่เรียกว่า อี เอส จี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้เติบโตไปอย่างยั่งอย่างยั่งยืนนะครับก็อันนี้เป็นภารกิจหนึ่งที่บทบาทใหม่ที่กรมสรรพสามิตเราต้องการที่จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนด้วย